รีวิว shio pan จาก S&P ครับ ถ้าเกิดใครดูคลิป oppday ของผมนะ เขาบอกว่าช่วง oppday Q2 2025 เนี่ย ผู้บริหารบอกว่าไอตัว shio pan เนี่ย เป็นสินค้าที่ขายดีของเขาเลยนะครับ ตัวเนี้ยผมก็เลยอยากจะมาลองมารีวิวเขาว่ามันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพอดีที่บ้านผมอ่ะเขาสั่ง S&P มาครับ ผมก็เลยลองเอา shio pan มากินดู ทีนี้มาลองดูกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง ปริมาณเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคนะ ก็ใหญ่อยู่เดี๋ยวผมเอาให้ดู ตัวปริมาณนะก็ค่อนข้างใหญ่นะ ดูดิก้อนเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวผมลองชิมนะครับว่าเป็นยังไง ตรงเนี้ย ค่อนข้างหอมเนยครับ แล้วก็มีโรยเกลือข้างบนด้วย ผมลองดูนะ หอมนะ กรอบนอกนุ่มใน ผมว่ามันเหมาะกับช่วงบ่ายๆอ่ะ นะครับ ขออีกคำ เข้าใจละ คือเวลากินขนมปังหอมเนยอ่ะ แล้วมันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ แล้วมันก็โดนเกลือเค็มๆที่โรยข้างบนอ่ะ ผมว่าอร่อย ถ้ายิ่งเอาไปอุ่นนะ ผมว่าจะยิ่งอร่อยกว่านี้อีกนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรีวิวshio pan ครับ ผมว่าผมให้ผ่านอร่อยอยู่นะครับ ถ้าเกิดหุ้นตัวไหน <laughs> อยากจะให้รีวิวก็บอกมาได้ครับ ก็ยินดีนะครับ ขอบคุณครับ